มีรถเยอะมาก 200 กว่าคัน การันตีคุณภาพนะคะ ด้วยตำนานขายมานานกว่า 20 ปีค่ะ และสำหรับรถสวยๆ คันนี้นะคะ เขาก็คือ Toyota Camry 2.0G Extremo Sedan ค่ะ ปี 2013 ค่ะสำหรับการตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นสีดำหนังนะคะ แล้วก็มีลายไม้เนี่ยตัวเกียร์นะคะ ก็มีลายไม้ด้วยนะคะ ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ แอร์เนี่ยนะคะสามารถปรับได้ซ้ายขวาอุณหภูมิที่อยากได้เลย เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแบบออโต้ค่ะ คันนี้นะคะราคา 469,000 บาท แต่ไม่ต้องสะดุ้งไม่ต้องตกใจ ให้คุณผ่อนสบายๆ เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ แค่คุณมีฐานเงินเดือนนะคะ แค่เดือนละ 16,000 บาทค่ะ โอ้โหนึกว่าเป็นโมเดลไม่ใช่โมเดลนะคะ ตุ๊กตูนเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เดิมเลยค่ะกับวชิระยนต์ศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ ย่านแจ้งวัฒนะหลักสี่ที่มีรถเยอะมาก 200 กว่าคัน การันตีคุณภาพนะคะ ด้วยตำนานขายมานานกว่า 20 ปีค่ะ และทุกคันนะคะก่อนที่จะนำส่งให้กับคุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยนะคะ เราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อให้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ปลอดภัย 1,000,000%ค่ะ แต่ก่อนที่จะมาดูรีวิวรถคันนี้ได้โปรด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Wachirayont Channel ของเราให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะอ่ะถ้ากดกันแล้วไปดูรีวิวรถคันนี้กันเลย Come on และสำหรับรถสวยๆ คันนี้นะคะ เขาก็คือ Toyota Camry 2.0G Extremo Sedan ค่ะ ปี 2013 ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันกันนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยกันเลยเนาะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบ multifunction ค่ะ แต่ว่าจะมีปุ่มกดพิเศษนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย เราสามารถแบบกดเลือกเมนูต่างๆนะคะ เช่นฟังเพลง เปลี่ยนเพลง FM AM โดยที่คนขับไม่ต้องเอื้อมมือมากดตรงคอนโซลตรงนี้นะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นสีดำหนังนะคะ แล้วก็มีลายไม้เนี่ยตัวเกียร์นะคะ ก็มีลายไม้ด้วยนะคะ ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ค่ะ มีที่เก็บของนี่ก็คือที่วางแก้วจะวาง Coffee or Tea ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของระบบแอร์ค่ะ แอร์เนี่ยนะคะสามารถปรับได้ซ้ายขวาอุณหภูมิที่อยากได้เลย นอกจากนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะกดครั้งเดียวนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแบบออโต้ค่ะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคนค่ะกระจกมองข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าสามารถพับได้เช่นกันค่ะ มาดู detail ต่างๆ ตรงนี้นิดนึงนะคะ คือตรงนี้สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ สามารถนะคะเสียบสาย AUX Bluetooth USB ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้มีอะไรอีก นี่อันนั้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 นยุคโซเชียลนะคะ เราก็ต้องชอบชาร์จแบตนะคะ ก็มีตัวที่ให้เราชาร์จแบตได้นะคะ power outlet นะคะ และนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ จะเก็บของชาร์จแบตได้เหมือนกันเนาะทันไหมจ๊ะอ่ะและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ค่ะ นี่ทุกคนค่ะ สมมติว่าคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยเขาร้อน เราสามารถเปิดม่านค่ะ เปิดม่านบังแดด นี่มีม่านบังแดดให้ด้วยไฮโซโก้เก๋มากๆ นี่เป็นไงเจ๋งไหมถ้าสมมติหายร้อนแล้วอ่ะเราลงได้ ไม่ธรรมดา นอกจากนี้นะคะ เบาะของเขาค่ะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำที่สามารถปรับไฟฟ้าได้เป็นแบบคู่หน้า ตัวนี้เป็นปุ่มกดนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูอ่ะ นี่เลื่อนหน้าเห็นไหมจ๊ะอ่ะถอยหลังนิดนึงเอ็นหน่อยเอ็นหน่อยเห็นไหมคะเป็นปุ่มกดปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ทีนี้ทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนดูว่าเขาสามารถจุของได้เยอะมากจ้าแดมเห็นไหมนี่นะคะ แล้วก็นี่จ้าแดม <laughs> เก็บของได้เยอะแยะมากมายค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับระบบ safety ของเขานะคะ ก็มี Airbag คู่หน้า มีระบบเบรก ABS ขับได้แบบปลอดภัยค่ะ และตอนนี้นะคะตุ๊กตูนะคะก็ย้ายมานั่งเบาะข้างหลังแล้วค่ะ จะให้ทุกคนดูว่าข้างหลังก็ไม่ร้อนนะจ๊ะเพราะว่าเขาก็มีแอร์ให้เหมือนกัน และนี่ค่ะ และตรงนี้ค่ะที่รักตึ้งดึงอันนี้ก็คือเป็นเบาะวางแขนโอ้ยฉันเมื่อยจังเลย ขอวางแขนได้ไหมนี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วางแก้วน้ำได้อีกด้วย โอ้โห very good อันน่ะอยากรู้ราคาของรถคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ บอกให้ก็ได้ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 469,000 บาท แต่ไม่ต้องสะดุ้ง ไม่ต้องตกใจ ให้คุณผ่อนสบายๆ เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ แค่คุณมีฐานเงินเดือนนะคะ แค่เดือนละ 16,000 บาทค่ะสำหรับใครนะคะที่โดนใจคันนี้จ้องตากับคันนี้นะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามา test drive กันได้ ที่โชว์รูมวชิระยนต์มาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือติดต่อสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Facebook Fanpage ตรงนี้เลยมีแอดมินตอบอยู่ หรือโทรศัพท์มาได้ค่ะที่เบอร์นี้เลยกริ๊ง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 เรารอคุณอยู่นะคะ รถคันนี้ก็รอคุณอยู่เหมือนกัน วันนี้หมดเวลาของตุ๊กตูแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับช่อง Wachirayont Channel ค่ะ วันนี้ไปแล้ว อันยอง